สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอของขวัญโพสต์ถึงขุนออกมายอมรับแล้วล่ะครับว่าตนเองคือดาราชายที่ขับรถชนหญิงสาวจนได้รับบาดเจ็บที่แขนสำหรับขุน ชานนท์โดยทางหญิงสาวนั้นออกมาร้องขอความเป็นธรรมหลังจากที่ฝ่ายขุนนั้นเงียบหายไปจนล่าสุดวันนี้ 29 เมษายน 65 หญิงสาวผู้ได้รับบาดเจ็บได้มาออกรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยและมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หนุ่มโทรไปหาขุนเพื่อคุยเรื่องค่าเสียหายโดยทางผู้เสียหายนั้นหมดค่ารักษาและค่าซ่อมรถเกือบ 30,000 บาทแต่ทางขุนนั้นขอต่อรองเหลือ 20,000 บาทจนทางหนุ่มกรรชัยนั้นเสนอเอาเงินของตัวเองช่วยไป 10,000 บาทล่าสุดทางหมอของขวัญฟูจิตนิรันดร์แพทย์ผิวหนังคนดังได้แคปโพสต์ทางเพจหมายจับกับบรรจงที่ระบุว่าสรุปค่ารักษาบวกค่าซ่อมรถเสียหาย 30,000 บาทพิธีกรถามดาราขุน ชานนท์ช่วยเขาได้ไหมทั้งหมดขุนบอกว่าขอช่วย 20,000 ละกันครับขอต่อโอ๊ยหมดคำสิเว้าแฮชแท็กดาราชายชนผู้ช่วยพยาบาลโดยทางหมอของขวัญออกความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ว่าแหล่งข่าวแว่วมาว่าต่อรองแล้วเหลือ 20,000 ก็ยังไม่โอนนะคะชาวโซเชียลช่วยกดดันหน่อยค่ะในความเห็นของหมอนะคะการบาดเจ็บทางร่างกายและค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นจริงรวมถึงค่าซ่อมรถมันไม่ควรจะต่อรองได้นี่ยังไม่นับรวมกับความบาดเจ็บและเสียหายทางใจและการขาดรายได้ที่ต้องมารักษาตัวระหว่างเจ็บป่วยถ้าเป็นเมืองนอกนี่เขาคูณค่าตกใจกันหลายล้านเลยนะลูกผู้ชายทำประมาทก็ควรยอมรับและชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะใดๆคือแม่แมนมากเลิศไม่ไหวเขาบอกจะให้ผู้ใหญ่มาเคลียร์แม่ก็รอผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันจะมาเคลียร์ช็อตนี้แม่มงลงนะพยานพี่หนุ่มก็มาจากนั้นหมอของขวัญก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมว่าและเมื่อไหร่เมืองไทยจะเลิกมีคำว่าเอาผู้ใหญ่ไปเคลียร์สักทีงานนี้เรียกว่าโดนใจชาวเน็ตไปเต็มๆเลยแหละครับหลายคนเห็นด้วยกับความคิดเห็นของคุณหมอเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ